นี่เหรอ ครับ เพราะว่าน่าจะใช้รถอุ้มครับ ทำเป็นแองเคิลนะครับ แล้วเดี๋ยวเอา ID เอาสต็อปเปอร์มา
แบบนี้นะ
เจ๋งมากกว่าเลยครับ
เจ้า อ่าน
บอกเป็นสีแล้ว
หนึ่ง สอง สาม ที่แจ้งแล้วถูกเหรอ โอ้ เปิดละ ไม่ต้องแกล้งหรอก
เจอคนอยากตาย อยากเรียนอะไร
หวานขึ้นมาเรื่อยๆ
หมูนะ หมูนะ
เอาถ้ามันมัดแบบไหน
ว่าไงครับ ได้ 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 มีของเราประมาณ
มา อันคนที่แข็งแรง แข็งแรงหน่อยอะ มา ผมมาเอา เดี๋ยว เพราะว่าตรงจุดนี้เราหาไปแล้ว